หนึ่งเลยก็คือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ปกป้อง ข้าราชการในกระทรวงท่องเที่ยวนะครับและที่สำคัญที่สุดก็ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านคุ้มครองประเทศไทยให้เป็นประเทศที่ มีแต่ความราบรื่นมีแต่ความปลอดภัยแล้วก็เป็นประเทศที่มีเสน่ห์และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้เยอะๆนะครับเป็นประเทศที่มีแต่ คนที่เขาอยากจะมาเยี่ยมชม นะครับเป็นประเทศที่ มีแต่คนอยากจะเข้ามาอยู่ คนที่ไม่ได้มาก็รู้สึกอิจฉาที่ไม่ได้มาอยู่เมืองไทยก็ขอพรประมาณนี้
อืม อืมครับผมแล้วก็อยากให้พูดถึงงานเร่งด่วนตอนนี้เห็นแบบซีเกมเราจะจัดแล้วไม่ถึงสามเดือนเนี่ยท่านเพิ่งมารับงานนี้มองว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆผมผมก็ทราบเรื่องนี้นะครับเราก็ไม่พูดถึงเรื่องอดีตแล้วกันแต่ว่าเพราะว่าจริงๆมัน หลายในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็ได้ติดตามข่าวในเรื่องของการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับเมื่อวานผมแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ทราบถึงความจำเป็นที่เราเหลือเวลาอีก ถ้านับวันนี้ก็เจ็ดสิบสี่วันนะครับในการที่จะเร่งทำความเข้าใจแล้วก็เร่งทำให้ทุกมิติในการในฐานะที่เป็นเจ้าภาพในฐานะที่เป็นผู้จัดซีเกมซึ่งประเทศไทยเราก็ห่างหายการจัดเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับก็ปีนี้เราก็ เชื่อว่าเวลาที่เหลือถึงแม้ว่าจะมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดแต่ถ้าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือทุกฝ่ายให้ความใส่ใจในรายละเอียดต่างๆทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยหรือว่าแม้แต่กระทั่งทุกฝ่ายเนี่ย เอาอัตราของตัวเองไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็เดินหน้าไปพร้อมกันผมเชื่อว่าเราจะสามารถจัดซีเกมได้อย่างมีมาตรฐานสากลแล้วก็สมศักดิ์ศรีประเทศไทยครับ